ไก่ไก่ไก่มันไม่มีขนเหรอ
ไก่มันไม่มีขนครับ ไก่ไม่ให้จับด้วย
เออ
ขันแล้วเลือดเหรอ
โนนี่
โดนมีด ไก่ต้องติดต้มเลย
มันโนนี่ตัวเอง
ไก่โดนต้มแล้วนี่
ไหน
นี่ไงมันไม่มีขนแล้วนี่
ไหน
นี่ไง
ไหน
มันไม่มีขนเห็นไหมนี่
ไก่ไก่ตัวนี้
ไก่โดนมีด
มันโดนมีดตัวเองไปวิ่งแล้ว
โอ้วิ่งแล้ว
เอามามันแล้วเก็บให้ไหม
เอาไปเลยให้ไปเลยเก็บให้น้องเก็บให้
ไก่ไก่ไก่มันไม่มีขนเหรอ
ไก่มันไม่มีขนครับ ไก่ไม่ให้จับด้วย
เออ
ขันแล้ว เอาขันเร็วขันเร็ว ขันนะขันมึง
ดาวไก่ไก่เกาะต้นไม้
ไก่เกาะต้นไม้นั่น มักแห้งแล้วไก่เกาะต้นไม้นี่
ไก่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 กินหนู
ไก่กินหนู
ไก่ไก่ไก่แตะถุง
ไก่ตาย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  ตาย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  ตายเตะถุงเหรอ
ไก่ไก่ไก่เกาะต้นไม้
ไก่เจาะต้นไม้ด้วย
ไก่ไก่ขึ้น
ขึ้นอะไร
มันขึ้น
ขึ้นอะไร
มันขึ้นโต๊ะ
มันขึ้นโต๊ะเก้าอี้
ไก่ไก่ไก่ขึ้นโต๊ะ
ขึ้นเก้าอี้
ไก่ไก่ขึ้นโต๊ะอี้
ขึ้นเก้าอี้ ไหนลองขันไก่ให้ฟังหน่อย ขันไก่ให้ฟังหน่อยลูก
ไก่เจาะต้นไม้
ขันไก่ให้ฟังหน่อย
โอ้ยมันนะ โอ้ย มันจะขยับ
มันไม่ขยับเหรอ ไก่ไม่ให้จับ
ไก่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 มันขึ้นแล้ว
ไก่มันขึ้นแล้ว ไก่จับไหม
มันน่าจะไม่ใช่
เฮ้ยช้างมาแล้วเฮ้ยช้าง ช้างสีอะไร
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล ถูกต้องอยู่กับสีน้ำตาลได้ยัง
ไก่ไก่ขึ้นแล้ว
ขี่ช้างไหม
ไก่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 ขึ้นแล้ว
ไปเล่นขี่ช้างไหม ต้นบัวขี่ช้างไหม
ไก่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 มันขึ้น
โอ้ไก่มันตื้นนะ
ไก่ไก่ไก่หิวน้ำ
ไก่หิวน้ำไก่ต้องกินน้ำอะไร
ไก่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 อยู่บนต้นไม้
ไก่ต้องกินน้ำอะไร
ไก่ไก่อยู่บนต้นไม้
โอ้ไก่อยู่บนต้นไม้
ไก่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 เหยียบน้ำ
ไก่เหยียบ เมื่อยปะ
น้ำไก่
ฮะเมื่อยปะ เบานี่เมื่อยปะ มึงหลาเมื่อยปะเบานี่
ไก่ไก่ไก่หากินข้าวไก่ไก่ไก่ดีกินมดแดง
ไก่กินมดแดงมดแดงเข้าจมูกนะ
ไหน
ไหนจมูกอยู่ไหนจมูก
ไหนจมูก
จมูกโอ้ยจมูกต้นบัวอยู่ไหน ไหนชี้สิไม่ใช่ <laughs> ตรงนั้นถูกแล้ว ที่จมูกเป็นหูสิ
ไต่ขึ้นต้นไม้
โอ้ยไก่ขึ้นต้นไม้เหรอ
ไต่ไต่หูน้ำไต่ไต่ไต่หนึ่งหูแล้ว
ไก่สีอะไร โอ้เก่งหัก ยืนหนึ่งเลยเราเนี่ย
ไต่ไต่หูน้ำ
ไก่ขันขันยังไง หาต้นบัวไก่ขันยังไง
ไต่ไต่ไต่ปวดท้อง
โอ้ไก่ปวดท้องด้วย
มันกินเอ้ยน่ะ
มันกินข้าว
ไต่ไต่เจาะต้นไม้
รู้เจาะต้นไม้เจาะจึ๊ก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 เลยใช่ไหม
ไต่ไต่กินน้ำ
โอ้ยไก่กินน้ำให้น้ำไม่เห็นมีน้ำไก่เลย
ให้กินหมด
อ๋อใครกินหมดต้นบัวไง
ไหน
นี่ไง ไปเลยกินหมด
นี่หนูจะให้มัน
โอเคหนู จะ
ไต่ไต่ไต่หูน้ำ
ไก่หิวน้ำไก่จิกต้นไม้
ไต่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 แทงต้นไม้
ไก่ยังหลายรอบแท้เดี๋ยวนี้ ฮะ
นี่
อะไรไก่ซุปเปอร์ย่าซุปเปอร์ ไก่ปิง ปิงพลังเหรอ
ไม่ใจ
ไก่มันทำอะไรไก่ มันเพิ่มพลังเหรอ
นี่นะ
หักแห้ง นี่นา ขี่ช้างไหม
ไต่ไต่แมงแต่มัน
ไก่ไม่จับ ไก่ไม่จับ ไก่ไม่ให้จับ ไก่ไม่ให้จับ
เตะแมง
รู้ตีแมงมาท่าน
นี่นะนี่เลย นี่ ไต่ไต่โดนแทง
ไก่โดนแทง
นี่ได้
ไก่โดนแทงไผไปแทงไก่
นี่
พัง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  มันจะพังมันจะพัง คือแบบพลังแล้ว แหน่พี่บอยไปตีร้องกันสิ <laughs> เห็นไหมโดนกันเลงเลยไหมเนี่ย
ไต่ไต่จิกปาก
ไก่จิกปาก <laughs> อย่าตีกันอย่าตีกัน อย่าเบิ่งพิษกันอย่าเบิ่งพิษกัน อย่ามายุ่งกับผมนี่
ไต่ไต่ไต่เตะตัวอี
ไก่ชอบมากเลยใช่ไหมนี่ ไก่ชอบไหม
ไก่
ตายหรอกไก่ไม่รอดหรอกมือนี่ โอ้ไก่กินอะไรนี่ ไหนยัดเข้าไปอร่อยไหม แซ่บหลาย
ไก่กินอะไร
กินมันเอ็นชี
ไก่เอาเนี่ย
โอ้ยโอ้ยมันต้องตัวนั้น
ยัง โอ้ วันนี้ โอ้เสืออีก ไก่ห้ามเปื้อนแต่เสื้อเปื้อนได้นะ มาวันนี้ มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มานี่เร็วมานี่เร็วมาเร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว โอ้ย ที่ดีครับ อุ้ยสวยจังเลย
ครูอ้อนไอ้ลูกสาวบอกว่าลูกสาวแม่อ้อนสวยจังเลยเขาบอกว่าไม่ใช่ลูกสาวพ่อ
สวยจังเลย ผมสวยจังเลย
ให้อีก
ใจเยอะมาก
ติดเยอะมาก
ติดให้เยอะๆมากนะ
ตายตายตายต่อต้นไม้ ตายตายต่อต้นไม้
ไก่เจาะต้นไม้เอาไก่อะไรอีก เอาขัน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  โอ้ยโอ้ ไก่ทำอะไร ไก่ทำอะไร เอาหน่อยไก่เฮ็ดอีหยัง
มามาตายตายตาย
หมาจะกัดไก่ กัดเยอะไหม
ตายตายตายบิน ตายตายต่อต้นไม้
ไก่กินหญ้า ไหนไก่ทำอะไรอีก
ตายตายนู่นต้องแต่บินด้วยช่องสูง
โอ้บินสูงเลยเหรอไหนบินสิ
อยากแต่บินหน่อย
บินสูงอ่ะบินหน่อยบินยังไง เออ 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 อ่ะมันบินยังไงไก่อ่ะ
มันจับไว้
จับไว้เหรอ
มันไม่ใจบิน
มันไม่ให้ไก่บิน มันไม่ให้จับ ฮะ มันไม่ให้จับเหรอ
เย้
เฮ้ยมันทำอะไรมันเป็นยังไง มันคืออะไร ฮะ มันไม่ให้จับเหรอ
หนูต้องใจ
บอกว่าลูกสาวแม่อ้อนสวยเขาบอกว่าลูกสาวแม่อ้อนสวยจังเลยเขาบอกว่าไม่ใช่ลูกสาวพ่อ